ซ่อมไมโครเวฟอาการยอดฮิตครับ ไฟเข้าแต่ไม่ร้อนครับ อาการหลักๆของไมโครเวฟเลยครับ บ่มีหยังหลาย แมกนีตรอน อันนี้คือผมวัดเรียบร้อยแล้วนะ แมกนีตรอนนี่คือเสียครับ นี่ผมขีดกากบาทไว้ แมกนีตรอนเสียครับ ฟิวส์ขาด อืม แมกนีตรอนเสียฟิวส์ขาดครับ สองตัวนี่แหละ หลักๆครับ เนี่ยเดี๋ยวผมจะวัดให้เบิ่งนะว่า อาการเสียของแมกนีตรอนเป็นแบบไหนนะ อันดับแรกผมตั้ง R คูณหนึ่ง zero ศูนย์ครับ zero ก่อน อันแรกผมวัดค่าโอห์มวัดตรงขั้วมันครับ สังเกตที่เข็ม ดูโอห์มครับ อันดับแรกวัดที่ขั้วแมกนีตรอน ดูครับ ศูนย์จุดหนึ่ง แมกนีตรอนที่ดีก็ไม่เกิน ศูนย์จุดสาม ครับ แล้วผมจะเช็คว่าลงโค้งไหม เช็คตรงที่ขั้ว ดูดูที่เข็มมิเตอร์นะครับ ปรับย่านมาที่ R คูณ สิบ เค ครับ ย่านสูงสุดเลย จะวัดว่าแมกนีตรอนช็อตลงโค้งหรือเปล่านะ แล้วก็ทำการ zero ศูนย์ อ่ะ สังเกตเบื้องที่เข็มดีๆครับ แตะที่ขั้วแล้วก็มาแตะที่โค้ง นั่นเห็นไหมครับ เรียบร้อยครับ ช็อตลงโค้งครับ ขึ้นศูนย์เลยครับ อีกขั้วหนึ่ง สลับขั้วก็เหมือนเดิมครับ ก็คือว่าแมกนีตรอนมันเสียครับ ถ้าแมกนีตรอนที่ดีมันก็จะบ่ช็อตลงโค้งครับ เพื่อเป็นแนวทางในการตรวจเช็คซ่อมไมโครเวฟครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ